เปิดข้างล่างไอ้เปิดห้ามไกล เริ่มยิง
โอ้
เปิดเปิดเปิดฝาเปิดฝามาห้ามไกลเปิดฝามา ดึงข้างหลัง
โห
เปิดห้ามไกล จับตามนะอย่ายกกระบอกกระบอกสูงนะ ดึงตึงไว้ เปิดห้ามไกลยัง เริ่มยิง หนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อย เออ ไปเรื่อย เออ เอออย่างนั้นไปอย่างนั้นนะ ไปอย่างนั้นนะ
โคตรเท่อะโห
เปิดฝา เปิดฝา
โห ปืนนี่เยี่ยมเลย โอ้ลุกไม่ไหวแล้ว
ปิดฝา
ถ่ายกู
ถอย
นี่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 การยิง
นั่งถอยไม้ไป
M หกสิบครับ เท่มากครับดูครับ
เฮ้ยอยู่ไกลๆดิ
ยิงไม่ขาด ก็ไม่โดนอ่ะ
มันต้องไม่นิ่งอ่ะนี่คือการการยิงปืน
เปิดฝาดึงคันหลัง
โดนไหม
ยุทธวิธีครับ
หัวมันขึ้นมาเนี่ย ใช่ใครทำอะไรไม่รู้ ตายแล้ว
ไอโบเปิดฝาไว้
ครับ ครับ
โว้ถ่ายผมนี่ถ่ายรายการเนี่ย
วิดีโออยู่ ยอดเฮียตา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 
นี่คือการยิง M หกสิบนะครับ ยิงซีซัว
กระบอกร้อนเลยอ่ะ
ข้างหลังเก็บชิ้นส่วนออก เออ ดันไป กดทีเดียวหมดเลยนะเหลือแค่นี้นะ
เฮ้ย
ยาวไปเลย
ให้ยิงไหมกระสุนมาเลย
จ่าจ่ายิงยัง
แล้วพันกบแล้วไม่มีไม่มีเครื่องมือมาไม่มีกล้องอะไรมา
กล้องสี่ไม่มีครับ
พอแล้วพอแล้ว
กูมั่งดิ เฮ้ย
ตื่นเต้น
เบอร์ห้าสิบสิ
ฮะ
ไม่ผู้หมูยิงมึงเนี่ย
เฮ้ยเปิดทีเดียวเหนียวไปหมดเลย
กูมั่งดิโอ้โหยิงคนเดียวเลย
ทางอีกแล้ว
มันไม่ดีอ่ะ ไอ้ช้างยิงได้
ให้หมูยิงเลย อ่ะพี่ปืนติดขัด
ตัวเนี้ยมันเกี่ยวกับไอ้ของเนี่ยมันไม่ดี ยังครับ แรงแรง
ยังครับยังครับยัง